เนื้อก่อนอูเนื้อก่อนค่ะ อูเนื้อแซ่บแซ่บ
ซื้อเนื้อมาสิบโลเนี่ย ฮะ ก้อยเมื่อวานนี่เนื้อมันสดนะเนี่ย อันไหน
ใครเขาสิฮัลโหลบ่ฮึฮัน ตั้งตรอพวกนะบ่อยู่ร้านจักเทียเฮ้ย รอแล้ววะ
เอาแฟนแกบวชอยู่
เอาหันผู้ใดให้นะ มันมานำกันนะ
ร้านไหนร้านไหน
ร้านเนื้อหัวนะ
อ๋อร้านหน้าร้านตาชิดอะเหรอ
เออ เออหน้าร้านน่ะสินะเนื้อหัวฮันนอนเนื้อหัว
อ๋อ
อืมอันเนื้อควายนี่แฟนแกบอดลงมาเฮียบอดหนึ่งพันสา
อืม
เออแกบอกเราบอดหนึ่งพันสา
สึกหลังปีใหม่ป่ะ
แกบ้าแกบ่นไปแล้วเด้มันต้องบอดตามคำเว้าก็บ่ซั่นแม่นว่าเอาเนาะเนี่ยได้ก็ อืม เราต้องเฮ็ดตามคำที่เราเว้า เออเราบอดแกบ้าแกบ่น ก่อนนี่มาแต่งงานนี่เว้าไว้หัน ก่อนเนี่ยลูกกับเมียนี่ขอบวชหนึ่งพรรษาก่อน ขันเบียดเรากับขันนี่มาบวชก็ต้องไปตามหน้าที่เฮ็ดได้ทำได้แล้วก็บอกหันพ่อแม่บอกให้เอาวะแน่
อืม เอาอะไรอ่ะ
เอาเมีย บวชหนึ่งพรรษาแล้วก็เรา
โอ้
ผู้นี้ก็เลยบ่ยอมขอเบียดก่อนว่าจังอีบวชให้พ่อกับแม่
ก็
ตามคำเว้าว่าก็ขอหนึ่งพรรษานะ
ก็เบียดไปจนพอแรงแล้วนี่
อืม ใช่นะวะแกว่าฮะ เมียแกว่า ขอบวชนะหนึ่งพรรษาเลย โอเค อย่างนั้นนะ
บวชเสร็จสึกออกมาติดคุกต่ออีก
โอ้ นี่ก็บอกว่าบอกเนี่ย แบบบัก
เอามีเมียเขาว่าเหมือนติดคุกก่อนดูแต่ดูตาชิดเป็นตัวอย่างดิ
เออ เออเอออย่างเอาบอกเข้ามา เออ ก็ใครใส่ใส่อมจิต
เนื้อ
อืม
แต่เครื่อง
อืม อืม อืมโหเจ็ดลงลายไปสุดยอด แซ่บเวอร์
บ่พอ
อืม
บ่พอกิน
เออ อืม
มาไว้